Nanti rumah bawa ayah saya.
อะไร เดี๋ยวจะให้อายะ เดี๋ยวจะให้อายะ
ไปอะไร
หนูอาเย่
อ่า
อายะกับอาเย่
อายะ
อายะ
อายะเราต้องไปให้ไก่ที่เดียว
Kabeh, kabeh apa? Kabeh saya kau.
ไก่ไปใช้
เชือดไก่ให้ลิงดู
อ๋อเรามีอายะ
อายะเอ่ออายะมหาเสน่ห์
ไม่ใช่อายะอายะ
Dua ada dua tu.
อายะอ๋อ
มึงมาอายะอายะอายะบัตรแล้วมึง
อายะ
อะไรอายะ มหาเสน่ห์
Waktu dia mana? Potong dia. Apa? Apa?
มันจะบอกไป
ชาบูเลยไม่จ่ายอีก เนี่ย
Ni kek
ไม่ให้รู้ให้รู้นะ
kek ke maha.
ห้าเก้าเก้า
Kek maha ya beli.
อืม พ่อมา
Ni mau kok so ko.
เดี๋ยวเรา
Kek มะพร้าวอ่อน
ไม่ได้รีบแต่แจ้งให้ทราบ
ลดสองร้อย
ห้าเก้าเก้าลดสองร้อย
สามสี่ร้อยถึงสี่ร้อย เดี๋ยวค่อยจ่าย
ค่ารถบาทหนึ่ง
Adik tiga hari. Padahal nanti rumah bawa ayah saya.
อะไร เดี๋ยวจะให้อายะ เดี๋ยวจะให้อายะ
ไปอะไร
หนูอาเย่
อ่า
อายะกับอาเย่
อายะ
อายะ
อายะเราต้องไปให้ไก่ที่เดียว
Kabeh, kabeh apa? Kabeh saya kau.
ไก่ไปใช้
เชือดไก่ให้ลิงดู
อ๋อเรามีอายะ
อายะเอ่ออายะมหาเสน่ห์
ไม่ใช่อายะอายะ
Dua ada dua tu.
อายะอ๋อ
มึงมาอายะอายะอายะบัตรแล้วมึง
อายะ
อะไรอายะ มหาเสน่ห์
Waktu dia naik mana? Potong dia. Apa? Apa?
มันจะบอกไป ชาบูเลยไม่จ่ายอีกเนี่ย
Kek
ไม่ให้รู้ให้รู้นะ
kek ke maha.
ห้าเก้าเก้า
Kek maha ya beli.
อืม พ่อมา
Ni mau kok so ko.
เดี๋ยวเรา
Kek มะพร้าวอ่อน
ไม่ได้รีบแต่แจ้งให้ทราบ
ลดสองร้อย
ห้าเก้าเก้าลดสองร้อย
สามสี่ร้อยถึงสี่ร้อย เดี๋ยวค่อยจ่าย
ค่ารถบาทหนึ่ง
Mak ni tiga, tiga hari. Padahal lalu tu dia duduk kok mak dia duduk kedai ya, mak dia
อืม
tak berhenti. Hmm. Duduk dia adik-beradik dia lah, adik-beradik dia.
อื ม
Tak dia jeng duduk rumah. Tak boleh dia. Orang tak orang jelaka ke mak dia.
อืม ฟังไว้พี่ตรี
Mak สำคัญdia.
อืม
อะไรอ่ะ แค่ แก แกก็สบาย เราจะจะเด็กข้าว เด็กทำงานผัวรวย จะจะเด็กข้าว
อย่างน้อย สามสิบคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในโครงการ แต่ทำไมเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบห้า ปีนี้ ฟิลิปปินส์ยังคงเจอกับปัญหาภัยพิบัติทางธรรมชาติก็คือน้ำท่วมนะครับคุณผู้ชม ประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์เนี่ยมีจุดยืนแล้วก็ความเห็นเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มผู้ประท้วง ก็คืออยากจะให้มีการตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐ ด้วยการจัดตั้งองค์กรหรือว่าคณะ
เลยเคยถามว่าแม่จะกินอะไรเรียกกินกระดา อะไร
พอแล้ว
เจาะเลือดอีกรอบนึงยัง
ตรวจเหรอ
อัลฮัมดุลิลละห์ปีที่แล้วไม่มีไงไขมันความดันอะไรไขมันเบาหวานแคลอรี่คอเลสเตอรอลอะไรไม่มี เดี๋ยวเข้าละเดือนหน้านี่ จบละฮะรอบุล
Dia tinggal siapa dia jual.
Tak buka ke tadi ni. Buku belah tadi. Dah kau di dulu.
ก็
ไม่ได้ยกเฝ้าก็น้อยไม่ได้เฝ้าใครเป็นเฝ้าผี ไม่ได้ยกเฝ้าก็น้อยไม่ได้เฝ้าใครเป็นเฝ้าผี